นี่คือเสียงปืนที่เกิดขึ้นอยู่เป็นระยะจากการปะทะบริเวณชายแดนระหว่างปากีสถานและอัฟกานิสถานในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา นับเป็นการต่อสู้ที่รุนแรงที่สุดระหว่างสองประเทศ นับตั้งแต่กลุ่มตอลิบานขึ้นมากุมอำนาจในอัฟกานิสถานอีกครั้งเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ความขัดแย้งรอบนี้เริ่มมาจากสัปดาห์ก่อน หลังจากปากีสถานเปิดปฏิบัติการโจมตีทางอากาศในกรุงคาบูลและตลาดในจังหวัดปาติกาพื้นที่ทางตะวันออกของอัฟกานิสถาน ทำให้รัฐบาลกลุ่มตอลิบานทำการตอบโต้ในช่วงสุดสัปดาห์ ด้วยการเปิดฉากยิงด่านชายแดนของปากีสถาน ขณะที่อีกฝั่งใช้อาวุธปืนและปืนใหญ่ ต่างฝ่ายต่างอ้างกันว่าได้ทำลายด่านชายแดนของอีกฝ่ายหนึ่งแล้ว การโจมตีเกิดขึ้นตลอดคืนวันเสาร์ถึงช่วงเช้าวันอาทิตย์ แม้จะมีเสียงปืนอยู่บ้างเป็นระยะ แต่ก็สงบลงจากข้อเรียกร้องของกาตาร์และซาอุดีอาระเบีย จากแถลงการแสดงความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ดังกล่าว ปากีสถานอ้างว่าได้สังหารนักรบกลุ่มตอลิบานไปมากกว่า สองร้อย คน ขณะที่อัฟกานิสถานก็อ้างว่าได้สังหารทหารปากีสถาน ห้าสิบแปด นาย การปะทะกันทำให้ปากีสถานสั่งปิดจุดผ่านแดนตามแนวชายแดนยาว สองพันหกร้อย กิโลเมตร ที่ติดกับอัฟกานิสถาน โดยเฉพาะจุดผ่านแดนหลักสองแห่ง คือด่านทอค่ำทางตอนเหนือ และด่านชามานทางตอนใต้ จนรถบรรทุกสินค้าหลายร้อยคันต้องติดค้างรออยู่ทั้งสองฝั่ง อามีข่านมุตตากีรัฐมนตรีต่างประเทศกลุ่มตอลิบานของอัฟกานิสถาน เปิดเผยว่ากาตาร์และซาอุดีอาระเบียเสนอทำหน้าที่เป็นคนกลางในการเจรจากับปากีสถาน ซึ่งย้ำถึงความสำคัญในการเจรจาการทูตและความยับยั้งชั่งใจ หากย้อนไปดูสาเหตุที่ปากีสถานตัดสินใจเปิด
अपनी सरज़मीन को non state actors,
ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศเมื่อ
दहशतगर्द ग्रुप्स
สัปดาห์ที่แล้ว
उनकी आमाजगाह
จะพบว่ามีการกล่าวหาจากนายพลระดับสูงว่าอัฟกานิสถานถูกใช้เป็นฐานปฏิบัติการก่อการร้ายต่อต้านปากีสถาน ซึ่ง มีชื่อว่ากลุ่มตอลิ
ऑपरेशन के तौर पे इस्तेमाल किया जा रहा है पाकिस्तान के ख़िलाफ़ दहशतगर्दी।
บานปากีสถานหรือ ที ทีพี เพื่อปฏิบัติการข้ามแดนมาต่อสู้กับรัฐบาลในกรุงอิสลามาบัด เพื่อบังคับใช้ระบบการปกครองด้วยหลักศาสนาอิสลามอย่างเข้มงวด แต่เรื่องนี้รัฐบาลกลุ่มตอลิบานปฏิเสธมาโดยตลอด ขณะที่อีกด้านในช่วงที่มีการโจมตีทางอากาศของปากีสถานนั้น เกิดขึ้นพร้อมกับการเยือนอินเดียครั้งประวัติศาสตร์ของอามีข่านมุตตากี ผู้นำกลุ่มตอลิบาน ซึ่งทั้งสองฝ่ายตกลงกลับมาประกาศยกระดับความสัมพันธ์ และเตรียมเปิดสถานทูตในกรุงคาบูอีกครั้งในรอบ สี่ ปี กลายเป็นปัจจัยสำคัญของการคานอำนาจในภูมิภาค เนื่องจากกลุ่มตอลิบานหันมาสานสัมพันธ์กับประเทศใหญ่ในเอเชียใต้ ซึ่งเป็นหนึ่งในคู่ขัดแย้งของปากีสถานที่ต่อสู้มายาวนาน โดยเฉพาะประเด็นพื้นที่พิพาทชายแดน หากมองภาพกว้างของสถานการณ์ในแถบนี้จึงทำให้เห็นว่าการปะทะรอบล่าสุดอาจยังไม่มีทางออกที่ชัดเจนและลงตัวเร็วๆนี้ เมื่อปัจจัยรอบด้านมีผลต่อทิศทางซึ่งมีมากกว่าคู่ขัดแย้งเพียงสองประเทศ ธรณินทร์เทพวงศ์ ThaiPBS รายงาน